สวัสดีค่ะจอนนี่โพสต์ถึงกรรชัยในทุกสถานะ ลั่นถึงเพื่อนคือไอ้หนุ่มโหนกระแสลองมาอ่านแล้วคิดตาม จอนนี่โพสต์ถึงหนุ่มกรรชัยในทุกสถานะตามความเห็นลั่นถึงเพื่อนคือไอ้หนุ่มโหนกระแสลองมาอ่านแล้วคิดตาม ละทางโลกไปบวชอยู่ที่วัดเป็นเวลานานมากๆ ล่าสุดหลังเพิ่งสึกออกมาจอนนี่แอนด์โฟเน่และมีเวลาว่างก็ได้โพสต์ภาพหนุ่มกรรชัยพร้อมข้อความถึงเพื่อนด้วยว่า ตั้งแต่ตอนบวชเป็นพระอยู่ก็ไม่เคยติดตามข่าวสารใดๆ ได้ยินแค่พี่ๆน้องๆในวัด เขาพูดถึงกันครับ สึกออกมาก็ยุ่งๆทุกวันจนวันนี้ว่างเลยอยากเขียนถึงเพื่อนเรื่องหนึ่ง ผมจะเขียนถึงหนุ่มกรรชัยในทุกสถานะความเห็นผมถึงเพื่อนคือไอ้หนุ่มพรุ่งนี้ลองมาอ่านแล้วคิดตามผมไปนะครับ รวมถึงมึงด้วยไอ้หนุ่ม แฮชแท็กกรรชัยกำเนิดพลอย แฮชแท็กโหนกระแส งานนี้รอชมกันพรุ่งนี้จะโพสต์ถึงเพื่อนอย่างไรบ้าง ขอบคุณข่าวสดค่ะ